สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับดิฉันนรดาก่อสุวรรณนะคะ กับช่วงนี้ค่ะ Most Insight วันอังคารสนุกสนานเบิกบานสำราญใจแบบนี้และยังอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคะ กับเรื่องของความงามและสุขภาพวันนี้ค่ะแนนมีเรื่องราวดีๆ เชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนคงกังวลไม่กล้าที่จะออกจากบ้าน เพราะว่าเป็นห่วงในเรื่องของการแต่งหน้า เมื่อไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วอาจจะถูกสาดเข้ามาแล้วเปียกทำให้ไม่สวย ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ เพราะว่าวันนี้แนนมีวิธีการแต่งหน้าแบบน่ารักน่ารักใสๆไบรท์ๆมาฝาก รวมถึงสามารถที่จะไปเล่นน้ำสงกรานต์ได้อย่างสนุกสนาน ติดตามได้ในช่วงนี้กับ Most Insight ค่ะ แต่ก่อนที่แนนจะมาแนะนำวิธีการแต่งหน้าที่สวยใสติดทนนานนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่ขออนุญาตพูดถึงก่อนนั่นก็คือเรื่องของครีมกันแดด เพราะว่าหนุ่มๆสาวๆจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเดินไปเล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงกลางวันนั่นเองค่ะ แดดที่จัดก็จะต้องควบคู่กับการใช้ครีมกันแดดที่ถูกต้อง เมื่อพูดถึงเรื่องของครีมกันแดดแล้วแสงอาทิตย์นั้นถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นแสงแดดในช่วงเช้านั้นถือว่ามีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยสังเคราะห์วิตามินดีได้อย่างดี รวมถึงสามารถฆ่าเชื้อโรคได้อย่างดีในช่วงเวลาเช้า แต่ในช่วงเวลากลางวันที่คุณหนุ่มๆสาวๆออกไปเล่นน้ำสงกรานต์กันนั้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แสงแดดนั้นมีอันตรายต่อผิวหนังของเรามากที่สุดนะคะ ซึ่งรังสีที่ว่านี้เป็นอันตรายต่อผิวหนังมีผลกับผิวของเราโดยตรง รังสีนี้มีชื่อว่าอัลตราไวโอเลตนั่นเองค่ะ มีอยู่ 3 ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกนั้นก็คือ UVA ค่ะ จะสามารถผ่านผิวหนังชั้นหนังกำพร้าลงไปถึงชั้นหนังแท้ทำให้เกิดผิวหมองคล้ำ แสบไหม้ แล้วก็เกิดอนุมูลอิสระ ซึ่งจะทำให้ชั้นคอลลาเจนและก็อีลาสตินใต้ผิวหนังนั้นเสื่อมสภาพจนเกิดริ้วรอยก่อนวัย หรือว่าริ้วรอยร่องรอยแห่งอารยธรรมนั่นเองค่ะทำให้เซลล์ผิวหนังที่ผิดปกตินั้นอาจจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งก็ได้ค่ะ UVB จะมีผลต่อชั้นผิวหนังกำพร้าทำให้ผิวแสบไหม้มากกว่า UVA และจะทำให้ผิวหมองคล้ำ UVC ทำให้เกิดมะเร็งผิวหนัง ซึ่งแต่เดิม UVC นั้นไม่สามารถที่จะผ่านชั้นบรรยากาศลงมาที่ผิวโลกได้ แต่ในปัจจุบันค่ะ ชั้นโอโซนลดลงทำให้มี UVC บางส่วนนั้นสามารถผ่านลงมายังโลกของเราได้ ทั้งนี้ในเรื่องของความเข้มข้นของรังสี UV จะมีมากที่สุดในช่วงเวลา 10 โมงเช้าไปจนถึงบ่าย 3 โมงเย็น ดังนั้นจึงควรที่จะหลีกเลี่ยงแสงแดดในช่วงเวลานี้ เราจึงควรที่จะเลือกครีมกันแดดให้เหมาะกับกิจกรรมที่ทำ รวมถึงดูคุณสมบัติของครีมกันแดดที่เราต้องการ สามารถที่จะช่วยดูดซับและกันไม่ให้รังสี UV ผ่านเข้าไปถึงชั้นผิวหนัง ที่จะช่วยสะท้อนแล้วก็กระจายแสงออกจากผิว และในปัจจุบันนี้นะคะเราแบ่งสารกันแดดออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ซึ่งก็คือสารเคมีกันแดดที่จะช่วยดูดซับรังสี UV และเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสารทำให้ประสิทธิภาพในการกันแดดลดลงตามระยะเวลาที่โดนแดด ข้อดีของสารเคมีกันแดดก็คือทาแล้วไม่ทำให้หน้าขาววอก แต่สารบางตัวอาจกันได้แค่ UVB แต่ไม่กัน UVA และสารที่กันได้ทั้ง UVB และ UVA ได้แก่ สารที่ลงท้ายด้วยเบนโซน Mexoryl SX Mexoryl XL แต่ครีมกันแดดรุ่นใหม่ก็จะมีสารกันแดดที่ผสมกัน 2-3 ตัว และมีคุณสมบัติกัน UVA ได้มากขึ้น แต่ข้อเสียของสารเคมีกันแดดก็คือ อาจทำให้เกิดการแพ้ระคายเคืองจากสารเคมีก็เป็นได้ค่ะ ในแบบที่ 2 นั่นก็คือสารสะท้อนแดด ซึ่งก็ได้แก่ไทเทเนียมไดออกไซด์และซิงค์ออกไซด์สารเหล่านี้จะช่วยสะท้อนแดดออกจากผิวหนังของเรานั่นเอง ข้อดีของสารสะท้อนแดดก็คือ เกิดการแพ้และการระคายเคืองน้อยมากๆ ใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สามารถกันได้ทั้ง UVB และ UVA ไม่เปลี่ยนแปลงคุณสมบัติเมื่อโดนแดดนานๆ แต่ว่าก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ เพราะว่าข้อเสียของสารสะท้อนแดดนั่นก็คือ ทาแล้วจะทำให้หน้าเราขาววอก แต่ปัจจุบันนั้นมีการลดขนาดโมเลกุลของสารสะท้อนแดดทำให้ขาวน้อยลง นอกจากส่วนประกอบของครีมกันแดดที่เราสามารถจะดูได้จากฉลากแล้ว ในเรื่องของค่า SPF ของครีมกันแดดก็ถือว่ามีความสำคัญไม่แพ้กัน โดยค่า SPF หรือ Sun Protection Factor หมายถึงค่าพลังงานของรังสี UV ที่ทำให้ผิวที่ทาครีมกันแดดแสบแดงนั่นเองค่ะ แนนขอแนะนำไว้เลยนะคะว่าควรที่จะเลือกครีมกันแดดชนิด water resistant หรือ waterproof ค่ะ ก็จะช่วยป้องกันการชะล้างจากเหงื่อ รวมถึงการโดนสาดน้ำได้ดียิ่งขึ้นแหละค่ะ ทีนี้ทุกคนก็รู้จักรังสีอัลตราไวโอเลตกันแล้วนะคะ รวมถึงสารกันแดดที่จะทำให้เป็นประโยชน์เวลาที่คุณผู้ชมนั้นเดินไปเลือกซื้อครีมกันแดด ใช้ให้ถูกที่ถูกทางแล้วก็ถูกประโยชน์รับรองว่ามีคุณภาพมากๆแน่นอนเลยค่ะ ถึงช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยแล้วนะคะแนนเองก็รอคอยเช่นเดียวกัน วันนี้ต้องขออนุญาตนะคะทำตัวเองเป็นกูรูแนะนำวิธีการแต่งหน้าให้สวยใสติดทนนาน แล้วก็สามารถออกไปเล่นน้ำสงกรานต์ได้อย่างสนุกสนานค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วยวิธีขั้นตอนของการแต่งหน้าเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนั้นก็ควรที่จะเตรียมผิวหน้าของเราให้พร้อมก่อน โดยการทา day cream หรือว่าครีมบำรุงผิวต่างๆ ที่คุณผู้ชมมีอยู่แล้วนี่แหละค่ะ ใช้ลงไป อันนี้ก็ต้องเลือกใช้ตามความเหมาะสมของผิวหน้าของคุณผู้ชมเองนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ลงครีมกันแดดค่ะ ที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการกันน้ำหรือว่า waterproof ด้วยที่มีค่า SPF ตั้งแต่ระดับ 50 ขึ้นไป หลังจากที่ลงเรื่องของครีมกันแดดลงไปเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยการลง primer หรือว่า makeup base ให้ทั่วผิวหน้านะคะ เพราะว่า 2 ตัวนี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของการทำให้เครื่องสำอางนั้นติดทนนานยิ่งขึ้น พร้อมกับช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้เนียนเรียบหลังจากนั้นนะคะ หลายๆ คนอาจจะเป็นกังวลในเรื่องของผิวที่มีสิว หรือว่ามีจุดด่างดำบนใบหน้า อาจจะใช้รองพื้นที่เป็นแบบเจล หรือว่าเป็นแบบน้ำเข้ามาเป็นตัวช่วย แต่แนะนำว่าไม่ต้องใช้มากจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะหนาเตอะแล้วก็ดูไม่เป็นธรรมชาติค่ะ หลังจากที่ลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ปัดด้วยแป้งฝุ่นตามปกติค่ะเมื่อเตรียมผิวหน้าพร้อมเรียบร้อยและสว่างใสกระจ่างใสตามปกติแล้วขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือเรื่องของการเขียนคิ้วนั่นเองสาวๆหลายคนนั้นเป็นกังวลมากๆกับการเขียนคิ้ว แต่ทุกวันนี้ค่ะ มีการขายนะคะบล็อกเขียนคิ้วสามารถไปหาซื้อได้แล้วก็ราคาไม่แพงเลย เมื่อเขียนคิ้วให้ได้รูปเสร็จแล้วนะคะ แนะนำนิดนึงผลิตภัณฑ์ในการเขียนคิ้วนั้นก็อยากจะให้เลือกหาซื้อที่เป็นแบบ waterproof หรือว่ากันน้ำด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ในเรื่องของมัสคาร่าปัดคิ้วที่เป็นแบบกันน้ำเนี่ยนะคะปัดเข้าไปเพื่อให้คิ้วนั้นได้รูปได้โครงที่สวยงามเมื่อปัดคิ้วเขียนคิ้วเรียบร้อยแล้วต่อไปนั่นก็คือเรื่องของดวงตา ดวงตานั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเวลาที่เราไปมองสาวๆหรือว่ามองหนุ่มๆนั้นอาจจะทำให้ใครหลายๆคนนั้นหลงไหลเราก็ได้ เพราะฉะนั้นการเรื่องของการลงสีตาก็สำคัญเช่นเดียวกัน การไปเล่นน้ำสงกรานต์นั้นอยู่ในช่วงของเวลากลางวัน ไม่จำเป็นจะต้องลงแบบ smoky eye หรือว่าจะต้องลงแบบถมดำไม่สวยแน่นอน เพราะว่าเราเน้นในเรื่องของการแต่งหน้าแบบสวยใสแล้วก็ติดทนนานอาจจะใช้อายแชโดว์แบบครีมนะคะ เลือกเป็นแบบสีขาว สีครีม base ก็ได้ค่ะ ทาลงไปที่เปลือกตาของเราแบบบางๆ แต่ว่าถ้ากลัวว่าจะมีริ้วรอยหรือว่าเป็นรอยพับ อาจจะตามด้วยอายแชโดว์แบบผงนะคะ ปิดทับลงไปสักเล็กน้อย เมื่อทาอายแชโดว์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ตามด้วยอายไลเนอร์แบบ waterproof หรือว่าอายไลเนอร์แบบกันน้ำนั่นเองค่ะกรีดลงไปนะคะที่ขอบตาบนของเราแบบบางๆ เช่นเดียวกัน อาจจะมีหางสักเล็กน้อยปัดแล้วก็ตวัดตามความเหมาะสมหรือความถนัดของเรา แล้วก็ตามด้วยการดัดขนตาค่ะ แล้วก็ปัดขนตาด้วยคุณสมบัติที่เรียกว่ากันน้ำหรือว่า waterproof เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้มีข้อแนะนำนิดนึงสาวๆหลายคนอาจจะไม่ถนัดในเรื่องของการดัดขนตา เวลาที่ดัดขนตาเนี่ยก็คือ ให้เจ้าตัวแกนดัดขนตาเนี่ยชิดติดขอบตากับเรานะคะ แล้วก็ค่อยดัดค่อยๆดัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้มีความโค้งงอน อันนี้ก็จะทำให้สาวๆหลายๆคนนั้นตาหวานขึ้นมาได้ เสร็จสรรพไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องของดวงตา ต่อมาในเรื่องของแก้มค่ะ สาวๆหลายคนอาจจะอยากให้มีสุขภาพที่ดูดี แล้วก็มีเลือดฝาด ก็อาจจะใช้ในเรื่องของ blush on ที่เป็นแบบครีมนะคะ อาจจะเลือกเป็นโทนสีพีชสีส้มก็ได้ค่ะ หรือว่าสีชมพูอ่อนๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผิวของคุณ หรือว่า undertone ของคุณนั้น เป็นสีขาวเหลือง ขาวชมพู หรือว่าผิวดำแดงนะคะ นี่ก็ดูตามความเหมาะสม ก็ค่อยๆเกลี่ยลงไปนะคะ ที่บริเวณพวงแก้มของเรา เอาให้ดูพอเลือดฝาดดูน่ารักกิ๊บกิ้วก็พอค่ะ ไม่ต้องลงถมมากเหมือนเป็นเสน่ห์นางงิ้ว เพราะว่าอาจจะทำให้หนุ่มๆนั้นตกใจขึ้นมาก็ได้ แต่ถ้าคุณผู้ชมกลัวว่ามันจะเหนียวกับผิวหน้าของเรามากเกินไป อาจจะตามด้วยการ blush on เนี่ยนะคะแบบผงตามเข้าไปค่ะ ให้พวงแก้มของเรานั้นดูสุกใสสว่างขึ้นมา เมื่อตาได้แล้วคิ้วได้แล้วแก้มได้แล้วก็เหลือปากนะคะ ในส่วนของปากเองจะต้องมีการบำรุงผิวปากก่อนนั่นก็คืออาจจะมีการทาลิปมันนะคะที่มีค่าแล้วก็คุณสมบัติในเรื่องของการปกป้องแสงแดด แล้วก็ตามด้วยการทาลิปกลอสหรือว่าลิปติ้นนะคะตรงข้างในปากให้ดูเหมือนเป็นสาวร้อนในสาวสุขภาพดีอยู่ตลอดเวลา นี่ก็คือเคล็ดลับง่ายๆนะคะในการที่จะแต่งหน้าแบบสวยใสติดทนนานนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการแต่งหน้าแบบสวยใสติดทนนานเล็กๆ น้อยๆของแนนที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ต่อไปสาวๆก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ ว่าจะไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วทำอย่างไรไม่ให้ใบหน้าของเรานั้นเปียกน้ำหรือว่าโดนสาดน้ำแล้วหน้านี่เรียกว่าไหลย้อยเป็นหมีแพนด้าเลย จริงๆในเรื่องของเครื่องสำอางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนบนใบหน้าของเรา คุณสมบัติต่างๆ ที่วันนี้ถือว่าเป็นแรงจูงใจในการที่จะทำให้สาวๆนั้นหันไปซื้อไปเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของเขานั่นก็คือในเรื่องของการปกป้องรังสี UV การปกป้องในเรื่องของ waterproof หรือว่าการกันน้ำนั่นเองค่ะ ก็สามารถหาเลือกซื้อได้ตามราคาตามความเหมาะสม แล้วก็ตามฐานะของคุณผู้ชมเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเลยคะสำหรับวิธีการแต่งหน้าที่แนนนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ต่อไปเราก็ไม่ต้องกลัวหน้าซีดเซียวออกไปเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วนะคะ นี่คือเคล็ดลับการแต่งหน้าให้สวยใสติดทนนานสาวๆไม่ต้องเป็นกังวลกันต่อไปแล้วล่ะค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่แนนอยากจะฝากแถมท้ายนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการแต่งกาย ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ถึงคุณจะมีหน้าตาที่สวยใสทำให้ใครหลาย ๆ คนหันมามองคุณแล้ว เรื่องของการแต่งกายจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องแต่งโป๊คุณสามารถแต่งตัวให้ดูดี แล้วก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์ได้อย่างสนุกสนาน เพราะว่าถ้าคุณแต่งตัวโป๊จนเกินไป อาจจะกลายเป็นแรงจูงใจทำให้เกิดเหตุฆาตกรรม หรืออาชญากรรมที่เป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ขึ้นมาก็ได้ แล้วคนคนนั้นครอบครัวของคุณก็คงไม่อยากจะให้เกิดขึ้น นี่คือสิ่งดีๆที่แนนนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ขอให้เที่ยวให้สนุกสนานเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างมีสติ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้แนนต้องลาไปก่อนแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ช่วง Most Variety ภาพยนตร์เรื่อง Transcendent กลุ่มผู้ต่อต้านเทคโนโลยีหัวรุนแรงมีชื่อว่าอะไร MN1 Lift MN2 Senden เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ MN1 หรือ MN2 ส่งมาที่ 4689110 ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์ 2 ใบ และบัตรโยนโบว์ลิ่ง 2 ใบต่อ 1 รางวัลจำนวน 2 รางวัล